สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องรอยยิ้มแห่งความสุขอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูแพนพามาดูต้นไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดนะคะ เราก็ทำคลิปสั้นๆไปให้ดูแล้วนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นคลิปยาวนิดนึงนะคะ ก็คือน้องมีชื่อว่าพลูแอปเปิลนะคะ ลักษณะใบนะคะก็จะเป็นใบ ใหญ่ๆเหมือนแอปเปิลเลยนะคะ อันนี้คือ ใบใหญ่เหมือนกันนะคะทุกคน แล้วก็เป็นไม้ด่างด้วยนะคะ ไม้ด่างช่วยฟอกอากาศ ในบ้านได้นะคะ น้องลายสวยมากทุกคน คือ เราอยากจะบอกว่า <laughs> ใครที่ดูคลิปสั้นๆนะคะ ที่เป็น ช็อตเนาะ คลิปช็อตนะคะ คือแบบ ตอนแรกเราไปที่ร้านต้นไม้นะคะ แล้วแบบเราเห็นน้องน่ารักมาก แล้วเราก็ไปถ่ายคลิปน้องไว้นะคะ แล้ว รู้สึกว่าน้องจะใบสวยมากนะคะ โดยเฉพาะใบฮาร์ปนี้นะ เราก็เลยกลับไปที่ร้านต้นไม้นะคะ ก็ไปซื้อมาอีกนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นกระถางที่2นะคะ มีทั้งหมด1เท่าไหร่นี่ 2 3 4 แล้วก็5 6 7 8 แล้วก็ 9 อันนี้นะคะ ทุกคนกำลังจะมีใบที่ 9 ออกมาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็สามารถปักชำได้เนาะ แต่ว่าน้องฟอร์มสวยมากนะคะ กอนี้เราจะไม่ตัดนะทุกคน น้องสวยงามมากจริงๆ นี่อันนี้คือรอบที่แล้วนะคะ เราซื้อมาน้องก็สวยเหมือนกัน แต่ว่าเราอยากได้ขยายพันธุ์นะคะ เราก็เลยตัดน้องไปแล้วนะคะ อันนี้ตัดไปปักชำแล้วก็เหลือไว้2ใบนะทุกคน อันนี้สำหรับไม้ด่างราคาถูกจับต้องได้นะคะ ก็คือกระถางนี้นะ 350 นะคะทุกคน สวยงามจริงๆค่ะ ถ้าเราอยู่กับเขาแล้วนี่เราจะหลงรักเขามากเลย เด็กเหมือนเด็กที่น่ารักมากเลยนะคะทุกคน <laughs> โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พามาดูน้องพลูแอปเปิลสวยๆนะคะ ถ้าใครยังไม่มีก็อย่าลืมหาซื้อมาปลูกกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามช่องรอยยิ้มแห่งความสุขนะคะ คนที่มาใหม่ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูแพนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ